ถั่วเหลืองเป็นพืชไร่น้ำมันที่ให้โปรตีนสูง เมล็ดถั่วเหลืองสามารถนำมาสกัดน้ำมัน และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร เช่น น้ำนมถั่วเหลือง เต้าหู้ เต้าเจี้ยว และผลิตภัณฑ์อื่นๆ การปลูกถั่วเหลืองในระบบปลูกพืช ยังเป็นการปรับปรุงดิน และตัดวงจรการระบาดของโรคและแมลงด้วย การป้องกันและกำจัดวัชพืช ป้องกันกำจัดวัชพืชครั้งที่ 1 โดยการพ่นสารเคมีควบคุมวัชพืชหลังปลูกทันทีเมื่อดินมีความชื้น ครั้งที่ 2 กำจัดวัชพืชโดยใช้แรงงานคน หรือพ่นสารเคมีกำจัดวัชพืชเมื่อถั่วเหลืองอายุประมาณ 15-35 วันหลังปลูก ข้อแนะนำ ในพื้นที่นาอาจใช้ฟางคลุมพื้นที่ดินหลังปลูก เพื่อป้องกันวัชพืช สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ สถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงาน โทรศัพท์ 025793930 ถึง 1 ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ โทรศัพท์ 053 498 537